บ้านนาขนายเนาะ บ้านนาขนายเหนือเนาะนี่เนาะ
อันนี้หนองเฮือทอง
หนองทอง
โอ้ บ่แม่น คุณลง <laughs> หนองเฮือทองเหนือ นี่แหละบ้านหนองเฮือทองพี่น้องเอ้ย ไปดิไอ้ ขอถามนี่ แต่นี่ไปอันบ้านบุงประมาณจักหลักนี่
บ้านบุงวะ
แม่นล่ะ
ประมาณ 4 หลัก
4 หลัก โอ้ย ใกล้เนาะ บรรดารถไถ รถเกี่ยวข้าว รถดูดข้าว กำลังมีงานเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศอยู่ที่บ้านนาเชียงคานนะ คักหลายพี่น้องเอ้ย เฮือนซานบ้านซองติดกับทุ่งนาเลย น้ำเซบั้งไฟ เพิ่นจักตอกไว้พี่น้องเอ้ย จักตอกไว้มัดข้าวเนาะ อันนี้เพิ่นตำสาดผือนะ ก็สีมืองามขนาดเลยนะ สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านยางคำ เมืองไชบูลี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้จะพาพี่น้องเฮามาเลาะมาเที่ยวชมเขตชนบทเนาะ เมืองทางเมืองไชบูลี บ่าวสอนจะไปทางพุ้นแหละ บ้านห้วย บ้านสมสะอาด แล้วก็ลัดออกสู่นาวาง แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบุญช่วงเฮือบ้านนาวางพี่น้อง แต่ก่อนที่จะฮอดบุญช่วงเฮือนาวางเนาะ บ่าวสอนจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศวิวทิวทัศน์ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาสองข้างทางนี่ก่อนเนาะ อันนี้แม่นเส้นทางจากบ้านยางคำไปหาบ้านนาคะนาย ไปบ้านท่าขามเนาะ ออกสู่พุ้นแหละบ้านปากเซบั้งไฟ อีกเส้นหนึ่งละแม่นไปทางนาวาง ไปทางสมสะอาดเนาะ ออกสู่บ้านคือเขากาด เทศบาลเมืองไชบูลี เดินทางคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แวะจอดเบิ่งข้าวนาเขาเจ้าเนาะ ข้าวนากำลังสุกเหลืองพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวละเนาะ สิได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งเด้ ข้าวงามขนาดเลย ไปเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย ติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะ ว่าบ่าวสอนสิพาพี่น้องแวะเบิ่งบรรยากาศวิวทิวทัศน์ธรรมชาติบ่อนใดแด่เนาะ เลาะไปตามทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามี FC ของบ่าวสอนหลายๆ ท่านเนาะ เพิ่นขอมา อยากให้บ่าวสอนเลาะทางเมืองไชบูลี เลาะทางแคมเซบั้งไฟให้เบิ่งแหน่ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเอ้ย กำลังจะหมดฝน และใกล้จะออกพรรษาแล้ว อีกประมาณอาทิตย์เดียวก็สิออกพรรษา ฤดูฝนก็สิหมดไป ฤดูหนาวก็สิเข้ามาแทน ก็สิฮอดฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวนาปีพี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ กำลังจะมีความสุข เพราะว่าสิได้กินข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย เส้นทางเป็นทางดินแดงพี่น้อง แต่ทางดีอยู่บ่มีขุม ไปมาสะดวก เดี๋ยวไปทางใดก็เห็นแต่ข้าวสุกเหลืองพี่น้องเอ้ย บางทงบางไร่ พี่น้องชาวบ้านชาวนาเพิ่นก็กำลังเกี่ยวข้าว บางบ่อนก็ปั้นข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านหนองเฮือทองเหนือ บ่แม่นบ้านนาคะนายเนาะพี่น้อง น่าจะมีบ้านหนองเฮือทองใต้เนาะเดี๋ยวสิลองไปถามพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ มี FC คนหนึ่ง มี FC ท่านหนึ่งเพิ่น อยากให้บ่าวสอนไปถ่ายบ้านหนองเฮือทองเนาะ ว่า เพิ่นอยากเห็น วัตถุโบราณบ่มีหยังที่เขาเจ้าค้นพบอะนะ บ้านนาคะนายเนาะบ้านนาคะนายเหนือเนาะนี่เนาะ
อันนี้น้องเฮือทองเหนือ
น้องทอง
โอ้บ่แม่นคุณลง <laughs> หนองเฮือทองเหนือ
โดย
หนองเฮือทองใต้แล้วบ่ทางสามแยกกันบ่
อืม
แม่น
อ๋อไปทางพุ่นแล้วไปนาว่างเนาะ
ไประวังบงพุ่น
เลี้ยว ทางพุ่นเนาะเลี้ยวขวา
อืม
เลี้ยวขวาไปนาว่าง โอ้วัตถุโบราณที่มันเป็นข่าวตะกี้แล้วบ่ได้มีเนาะเขาเอาไปแล้วเนาะ
อืมเอาไป
โอ้โดย
แต่มันขึ้นก็อยู่หันน่ะอันอยู่บอนทางสามแยกนั่นน่ะ
มองสามแยกกันเลย
บอนห้าน
สามแยกไปนาว่างอะ
นี่นะอัน
สามแยก
สามแยกนี่เจ้าผ่านมานี่
สามแยกเข้ามานี่บ่ บนหนองน้ำนี่
มีห้านค้าสองห้านเคียงกัน
แม่อันแม่นยังขึ้นอะ มัน
ทองนั่นน่ะขึ้น
เป็นทอง
เป็นทองคำเป็นไหเป็นหยัง
ขึ้นจากดินเลยโอ้
<laughs>
บ่มีอะเนาะโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซะ
บ่เห็นแล้วบาดนี้
<laughs> 2-3 ปีจึงมาเนาะโอ้ย โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาเบิ่งซ้ำเนาะเฮาก็บ่ได้เบิ่งเฮาก็ได้
อ๋อสิถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่งซื่อๆเขาบอกว่ามาเที่ยวบ้านหนองเฮือทองแหน่เขาบอก สิไปใช้นี่ตัดพื้น
มาแตะปลูกมันก็ได้แก่พืชมาเพิ่นได้แวะกินกาแฟ
โอ้ โดยขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
แล้วก็สิลงมาเกี่ยวข้าวอีก
โดยขอบใจขอบใจอะไร ນີ້ແຫຼະບ້ານໜອງເຮືອທອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີ FC ທ່ານໜຶ່ງເພິ່ນວ່າແນະນຳບ່າວສອນຢາກເຫັນບ້ານໜອງເຮືອທອງເນາະ ແຕ່ບ່າວສອນກໍບໍ່ໄດ້ຖາມລາຍລະອຽດວ່າແມ່ນເພິ່ນເປັນຄົນບ້ານນີ້ບໍ່ເນາະ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ມາຖ່າຍບ້ານໜອງເຮືອທອງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງແດ່ ແລ້ວກໍເພິ່ນຢາກເຫັນວັດຖຸບູຮານທີ່ມັນເປັນຂ່າວດັງເມື່ອປະມານ 2-3 ປີກ່ອນ ເພາະຕອນນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ ທາງເມືອງທາງພາກລັດເພິ່ນເອົາໄປໄວ້ບ່ອນທີ່ມັນປອດໄພແລ້ວເນາະ. ມັນຈະມີວັດຖຸບູຮານ ມີສັງມັນຂຶ້ນຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ ເປັນຂ່າວດັງເມື່ອປະມານ 2-3 ປີກ່ອນນະ ບ່າວສອນກໍໄດ້ຍິນຂ່າວຢູ່ເນາະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງ. ຕອນນັ້ນລະເພິ່ນເອົາໄປໄວ້ຢູ່ວັດ ມັນຈະມີໄຫເງິນໄຫຄຳອີ່ຫຍັງເນາະ. ຕອນນີ້ມາຖາມເບິ່ງ ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ. ກໍຊິຖ່າຍບັນຍາກາດພາຍໃນບ້ານໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເອົາເນາະ. ບ້ານນາຄະນາຍລະກາຍມາແລ້ວ ອັນນີ້ເປັນບ້ານໜອງເຮືອທອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜອງເຮືອທອງເໜືອ ເປັນບ້ານໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະ. ມາຮອດນີ້ຈະມີທາງສາມແຍກ ແຍກເບື້ອງຂວາມືແມ່ນໄປບ້ານນາວາງເນາະ ເບື້ອງຊ້າຍມືໄປບ້ານທ່າຂາມ. ໄປນາວາງ ໄປສອມສະອາດ ນາວາງລະຢູ່ຝັ່ງຄຳມ່ວນເນາະ ລືມບອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປບ້ານບຸ້ງ ແລ້ວກໍບ້ານອື່ນໆອີກຫຼາຍບ້ານເນາະ ລັດອອກສູ່ພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານດົງພ້າວ ບ້ານໝາກນາວ ອອກສູ່ບ້ານເຄືອເຮົາກາດ ເທດສະບານເມືອງໄຊບູລີ. ຖ້າເຮົາລ້ຽວຊ້າຍ ຖ້າເຮົາລ້ຽວຊ້າຍຊິໄປບ້ານທ່າຂາມ ໄປບ້ານທ່າຄໍ້ ໄປພຸ້ນແຫຼະ ແກ້ງກະເບົາ ອອກສູ່ສະຫວັນນະເຂດ ເທດສະບານແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ແຕ່ຈາກບ້ານໜອງເຮືອທອງໄປຫາບ້ານສົມສະອາດນາວາງ ບ່າວສອນກໍຍັງບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຈັກກິໂລແມັດເນາະ ໜ້າຈະບໍ່ໄກດອກ. ເຂົ້ານາກຳລັງສຸກເຫຼືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້ານາເພິ່ນງາມຂະໜາດ. ເພິ່ນກຳລັງເອົາງົວໄປປ່ອຍນະ.
ไปดิไอ้ขอถามนี่แต่นี่ไปอันบ้านบุงประมาณจากลักนี่
บ้านบุงวะ
แม่นล่ะ
ประมาณ4 ลัก
4 ลักโอ้ยไกลเนาะ บ่ไกลบ่ไกลซะ
นาเชียงคานนี่ก็ข้ามไปนี่ก็สิฮอด
ถัดจากบ้านอันบ้านนี้นะนาเชียงคาน
แม่น
โอ้บ้านในเพลงอะไรวะ บ้านดังอะไรวะ เพลงเขาห้องอะไรวะโอ้โดยโดยโดย โอ้มากินข้าวแล้ว <laughs> งัวกินข้าวแล้ว ถัดจากบ้านหนองเฮือทองแมนบ้านนาเชียงคานพี่น้อง ประมาณ4 กิโลเมตร จากบ่ไกลเนาะ ขี่รถจักรกับ4-5 นาทีก็สิฮอดละ ทางดีอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีขี้ตม รถก็บ่หลาย พอดีเที่ยว ว้าวสุดยอดพี่น้องเลยเนี่ย ทุ่งไร่ทุ่งนา กว้างสุดสายหูสายตา พี่น้องชาวบ้านเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว ไปดิไอ้ขอถามเนี่ยอันนี้บ้านหยังก็ หนองเฮือทอง ยังบ่แม่นนาเชียงคานเนาะ โอ้ยังบ่แม่น ติดกันนี่เนาะ โดยโดยโดยขอบใจอะไร บ่ไปรอบุญทรงเฮือนะวางบ่ <laughs> ได้ไป โดยโดยโดยขอบใจอะไร โอ้ยังเป็นหนองเฮือทองอยู่พี่น้องเลย ยังเป็นบ้านหนองเฮือทอง ยังบ่ทันฮอดนาเชียงคานเทื่อ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติงามขนาดเลย อาสอนยังบ่เคย มาเลาะเส้นทางเส้นนี้จักเทื่อเนาะเทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิฐเลย มีแต่เคยกายบ้านหนองเฮือทอง เส้นนี้ไปหา บ้านบุงนาวางยังบ่เคยมา ວິວງາມຂະໜາດເລີຍ. ນີ້ແຫຼະ ຫອມກິ່ນເຂົ້າໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຫອມອາຍດິນ ກິ່ນທຳມະຊາດ ບັນຍາກາດແບບບ້ານໆ. ເຂົ້ານາກຳລັງເຫຼືອງນະ ພໍດີກ່ຽວແລ້ວນີ້. ບັນດາລົດໄຖ ລົດກ່ຽວເຂົ້າ ລົດດູດເຂົ້າ ກຳລັງມີງານດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງານເພິ່ນຫຼາຍຊ່ວງນີ້ໄດ໋ເນາະ ຮອດຍາມກ່ຽວເຂົ້າ ຮອດຍາມປັ່ນເຂົ້າແລ້ວນີ້. ຄ້າຍໆກັບນັກຮ້ອງນັກດົນຕີອະໄລ ອອກພັນສາແລ້ວກໍຊິມີງານຫຼາຍ ເພາະວ່າມີງານບຸນງານດອງ ລົດກ່ຽວເຂົ້າຄືກັນ ລົດປັ່ນເຂົ້າກໍຄືກັນເນາະ. ຍາມໄຮ່ຍາມນານີ້ງານເພິ່ນຫຼາຍ. ຮອດບ້ານນາຊຽງຄານແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນໃຊ້ຈັກ ໃຊ້ຈັກຕັດຫຍ້າຕັດເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄວຄືກັນ. ຖ້າເຂົ້າບໍ່ລົ້ມນີ້ຕັດໄດ້ເນາະ. ບ້ານນາຊຽງຄານ ບ້ານດັງ ທີ່ນັກຮ້ອງສຽງເໝີ ນັກຮ້ອງສຽງເໝີ ທີ່ຮ້ອງເພງສາວແຫຼ້ບ້ານນາຫັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນຮ້ອງເພງສາວບ້ານນາຊຽງຄານ ເປັນເພງດັງ. ລອງເສີດຫາໃນຢູທູບເບິ່ງເນາະ. ບ້ານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານນາຊຽງຄານ ຕິດແຄມເຊ ຕິດແຄມເຊບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ຕິດ ຍັງບໍ່ແນ່ໃຈເນາະນີ້ເນາະ. ເມືອງໄຊບູລີ. ໂອ້ ຄວາຍເຖິກຕູ້ ຕົວໃຫຍ່ຂະໜາດ. ເຂົ້າງາມຂະໜາດ ຕົ້ນສູງ. ບັນຍາກາດບ້ານນາຊຽງຄານພີ່ນ້ອງເອີຍ. เป็นตาสะออนพี่น้อง ຄືວ່າບຶດດຽວໜຶ່ງກໍຊິໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເນາະ ໄວອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ບ້ານນາຊຽງຄານນະ ຄັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຕິດກັບທົ່ງນາເລີຍເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະຍາມເຮັດນາ ຍາມກ່ຽວເຂົ້າ ບັນຍາກາດດີສຸດໆເລີຍແບບນີ້ ຄັກອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ນີ້ເປັນຄັ້ງທຳອິດຂອງບ່າວສອນທີ່ມາໃຊ້ເສັ້ນທາງນີ້ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ.
ຕົວເມືອງໄຊບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເປັນເມືອງອູ່ເຂົ້າອູ່ປາຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມືອງນີ້ລະບໍ່ມີພູ ມີແຕ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ມີແຕ່ຮົ້ວແຕ່ສວນ ເປັນເມືອງທີ່ຕິດແຄມນ້ຳເຊບັ້ງໄຟ ສອງຝັ່ງສະຫວັນກັບຄຳມ່ວນ. ໂອ້ ນາໄຮ່ນີ້ເພິ່ນປັ່ນລະ ເພິ່ນປັ່ນເຂົ້າລະ ເຫຼືອແຕ່ກອງເຟືອງ. ຄັກໆໆ. ເຂົ້າສຸກເຫຼືອງເຕັມທົ່ງນາ ເປັນຄວາມພູມໃຈ ເປັນຄວາມສຸກຂອງພີ່ນ້ອງຊາວໄຮ່ຊາວນາເຮົາເນາະ. ກໍກ່ຽວແລ້ວນີ້ ກຳລັງຕາກຢູ່. ອໍ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດທີ່ບ້ານນາຊຽງຄານເນາະ. ຟາກເບື້ອງນີ້ມີໜອງນ້ຳພ້ອມ ມີເປັດ ກຳລັງແຫບນ້ຳຢູ່. ເພິ່ນຫາກະປັ່ນເຂົ້າແລ້ວ ກຳລັງຂົນເຂົ້າຂຶ້ນລົດໄຖ. ໂອ້ ຖືວ່າເປັນບ້ານໃຫຍ່ ບ້ານໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ບ້ານນາຊຽງຄານນີ້. ນີ້ແມ່ນລົດກ່ຽວເຂົ້າ ຄູໂບຕະ ລົດກ່ຽວເຂົ້າ. ຕິດແຄມເຊເນາະ ບ້ານນາຊຽງຄານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດແຄມເຊບັ້ງໄຟ. ຖັດຈາກບ້ານນາຊຽງຄານຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນບ້ານຫຍັງເນາະ ລໍຕິດຕາມຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ.
นี่มันใจกลางบ้านของเพิ่นเนาะ ใจกลางบ้านนาเชียงคาน ใกล้สิฮอดนาวางละ หอมเหสักบ้านนาเชียงคาน แวะเบิ่งน้ำเซบังไฟจักหน่อยหนึงก่อนเนาะพี่น้อง เซบังไฟ ว้าน้ำใสขนาดนะ น้ำเซบังไฟ ฝั่งบ้านนาเชียงคานแต่ว่าฝั่งเมืองนั้นบ่าวสอนบ่ฮู้ว่าบ้านใดเนาะ สิแม่นนาวางน้อยบ่บ่แน่ใจ น้ำเซ เริ่มลงละ น้ำใสพี่น้องเอ้ย ตูบ อยู่ทางหน้าสองตูบหันแม่น ห้างเฟืองพี่น้องแล้วก็แม่น แล้วเราเข้าห้างเฟืองกับเราเข้า อยู่ใกล้กันนะ จุดนี้เป็นจุดบ่อนนั่งลิ้น บ่อนชมวิวของพี่น้อง ชาวบ้านนาเชียงคาน น่าจะแม่นบ้านนาวางน้อย บรรยากาศดีพี่น้องเลย แคบเซบ้านนาเชียงคาน น้ำใสขนาดเลย แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยบ้านนาวางน้อย เมืองหนองบกแขวงคำม่วน ทางลุ่มนาวางน้อยก็สิแม่นบ้านสะดือ นาวางน้อยขึ้นไปเทิงก็สิแม่นบ้านนาวางใหญ่ บรรยากาศโคตรดีอะพี่น้องเอ้ย บ้านนาเชียงคาน แวะเซาเมื่อยนิดนึงเนาะจักหน่อยสิเดินทางต่อ เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดจุดหมายปลายทางเทื่อเนาะ เดินทางไปต่อบ้านห้วย ถัดจากนาเชียงคานก็แม่นบ้านห้วยแห่พี่น้อง อยู่ติดกันเลยเนาะ เนี่ยเพิ่นตาก เพิ่นจักตอกไว้พี่น้องเอ้ยจักตอกไว้มัดข้าวเนาะ บ้านห้วย ชื่อเต็มเป็นบ้านห้วยแห่ แต่ว่าหลายคนน่ะมักเอิ้นว่าบ้านห้วยบ้านห้วยละละเนาะ อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านนาวางน้อยคือกัน ตรงกันข้ามกับนาวางน้อยนาวางใหญ่ น่าจะแม่น เป็นบ้านใหญ่คือกันเนาะพี่น้องบ้านห้วยก็ อ๋อบรรยากาศดีขนาดเนาะ อยู่บ้านห้วยก็ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติ สวยสดงดงามเนาะ เป็นบ้านใหญ่ขนาดบ้านห้วยก็ เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่เขาเจ้าจักตอก จักตอกไว้มัดเข่าพี่น้องเอ้ย สามแยกบาดเนี่ยไปทางไหนเนาะบาดเนี่ย บ้านห้วยพี่น้องเอ้ย บ้านห้วยแห่ ทุ่งนาบ้านห้วยแห่เมืองไชบูลีเนาะ เพิ่นกำลัง สิเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยบางไร่ก็เกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ย
แม่นอยู่น้ำกันนี่แม่นเบิดแล้วนี่
หน้าไผก็
หน้านางอันอินทวาเลย
โอ้นี่บ่
แม่น มันนี่จะขายบ่มาใช้เกี่ยวลงไปพุ่นพุ่นวางคือโพยอุ้มคุ้มแม่ให้ลงไปให้ หาปลาอ้อยนะให้ แม่เพิ่นโซ่แม่เพิ่นโซ่แล้วล่ะ อันนั้น <coughs> สวดไปปัว กองที่ว่าคอยเฮ็ดอยู่เทิงนี่แหละซุ่มน้องชายของเพิ่นน้องชายของแม่นางหวาให้
แล้วเพิ่น แล้วเพิ่นขาย
พูดของพวกผู้ชาย
โดย
คนละมาขายให้คอยบัดนี้เพิ่นโซ่อีกทางกะดีน้องชายหากระดาษ
ขายเจ้าหมดเนาะ
ขายให้คอยแล้วคอยก็เลยซื้อเอา จักไปได้หลายเพราะคือว่า เพิ่นถามหา ว่าพี่น้องอยู่ทางบ้านนั่นเป็นไผว่าท่านทางบ้านห้วยน่ะ ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง
โอ้
เรื่องของมันน่ะยาว
โดย
ระหว่างน้องก่อยฮะ
คือขึ้นไวแท้เกี่ยวข้าวนะ
แล้วเลยได้บาทนี่หันเออยังแต่ตุ้มบอกแก่นี่ยังสองไห้น้อยสามไห้น้อย
โอ้แล้วอะเนาะ บ่ไปบุญนี่นะว่างบ่
ไปอยู่ เขาคือจะว่าถามไปภาคนั่นหรอก
อ๋อเบิ่งอยู่ภาคนี้บ่
แม่แหละ เอาเชิญเขา
เพื่อนลูกสาวเจ้าเนี่ย
เออ
ครับครับครับ อันนี้รถปั่นเจ้าบ่
รถลูกเขย
อืม
ลูกเขยแล้วเมียเพิ่นเป็นเสียแล้วเพิ่นมาก็ว่าแต่งงานมันทันได้แต่งครับดอก ถ้านอนเมื่องานแต่ง เดือนที่2แล้วเขาผู้แหละ
โดย
เพิ่นเอามาของลูกเขย
อันนี้เป็นตามศาสตร์ผือเนาะ ก็สีมืองามขนาดเลยนะ
มานั่นน้ำกันจะคน
ตัวเป็นสีนี่ย้อมเอาเนาะ
นั่นแหละ
ศาสตร์ผือ เจ้าบำนาญเอาดิเดี๋ยวนี้
เข้าบำนาญได้5 ปีแล้ว
อ๋อแต่ว่าเจ้าเป็นคู่เนาะ
โดย
ขึ้นอยู่ <laughs> สบายแล้วบำนาญแล้วเนาะ
ก็ไปยังที่แหละ สบายกับพ่อไปเท่านี้แหละ
เออ
ลำบากกับลูกเฮามันหลาย
เงินเดือนละลดบ่
ฮะ
ทำบำนาญแล้วเงินเดือนลดบ่
รุดแล้วบ่ได้เงินสอนเขานำเด้
อืมได้แต่เงินบำนาญ
โดย
บรรยากาศทุ่งนา อยู่ที่บ้านห้วยเนาะ เป็นเกี่ยวได้ลายธงเติบ หลังจากเกี่ยวแล้วก็ปล่อยงัวไปกิน ต่อเฟืองเนาะ รับงานอยู่บ่รถนี่
ขอนำ
รับงานอยู่บ่รถอันนี้ รถปั่นข้าวนี่
เนี่ย
รับอยู่เนาะ
หับนะหาก็มาเมื่อเช้านี่
โอ้ งานหลายเด้อช่วงนี้เนาะ
ไปปั่นให้เขา ว่า
เอาสิกลับก่อนนะไปเด้อแม่เด้อ
มันหลาย
โดยขอบใจเด้อ
กลับก่อนเด้อสาว กลับก่อนโดยบ่เป็นหยัง
เอารถแม่แล้วป่ะ
นี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอน พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา เลาะมาเที่ยวทาง บ้านแคมเซทางเมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะแต่ผู้แหละบ้านยางค่ำ นาคะนาย หนองเฮือทองนาเชียงคานจนฮอดบ้านห้วยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ เราสอนจะข้ามไปฟังบ้านนาวาง เมืองหนองบก สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง บุญทรงเฮือประจำปีอยู่ที่บ้านนาวางเนาะ นี่สิฮอดแล้วนี่ สำหรับคลิปนี้มาฮอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจบ่าวสอนเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี